อันนี้คือจุด trigger ที่หลายต่อหลายบริษัทเสียค่าโฆษณาให้บริษัทเหล่านี้เป็นแสนใช้ค่าใช้จ่ายไม่ได้สุดท้ายเสียภาษีอ่วมซึ่งการใช้บริการเอเจนซี่อย่าง
ต้องค่ะ
Sellsuki จะช่วยตอบโจทย์เรื่องค่าใช้จ่ายและทำให้คุณเสียภาษีในสิ่งที่คุณต้องเสียไม่จำเป็นต้องเสียภาษีมากเกินไปให้ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโต๊ะสุกี้พร้อมเสิร์ฟเรื่องราวสุด
ค่ะ
Exclusive ของธุรกิจออนไลน์บนโต๊ะสุกี้รายการวาไรตี้ครบทุกรสชาติวันนี้เรามาพบกับอีกตอนหนึ่งของรายการนี้โดยที่หัวข้อในวันนี้เป็นหัวข้อที่อาจจะเป็นหัวข้อที่ทุกคนน่าจะต้องเคยสัมผัสแน่ๆก็คือเรื่องของบัญชีนะครับแผนกบัญชีช่วย เอส เอ็ม อี พาธุรกิจไปรอดท่ามกลางวิกฤตได้อย่างไรบันทึกรายจ่ายอย่างไรที่ทำให้ไม่เป็นรายจ่ายต้องห้ามหรือหัวข้อเกี่ยวกับภาษีต่างๆที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจที่ทุกคนควรจะรู้เพื่อจะทำธุรกิจและนำพาธุรกิจของคุณไปสู่ความสำเร็จและกำไรที่ยั่งยืนนะครับวันนี้เราพบกับคุณน้ำหนึ่งนะครับที่จะมาเป็น speaker เพื่อให้ความรู้กับเราขอเชิญน้ำหนึ่งนะครับแนะนำตัวนิดนึงนะครับว่าเป็นใครมาจากไหน
สวัสดีค่ะ อ่า น้ำหนึ่งนะคะ เป็นผู้จัดการฝ่ายบัญชีของ Sellsuki ค่ะ วันนี้ก็จะมาให้ความรู้เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะ
โอเค
กับท่านผู้ชมค่ะ
แผนกงานบัญชีมีหน้าที่ยังไงต่อธุรกิจครับ
ในส่วนหลักๆแล้วนะคะของฝ่ายบัญชีนะคะ ก็จะเป็นการนำข้อมูลรายได้ค่าใช้จ่ายนะคะ ที่เกิดขึ้นจริงเข้าสู่ระบบนะคะ แล้วก็จัดทำรายงานในรูปแบบต่างๆนะคะ เพื่อนำเสนอในแต่ละส่วนงานนะคะ แต่ละส่วนงานนั้นก็จะแบ่งเป็นดังนี้ ก็คือส่วนแรกก็จะเป็นส่วนของผู้บริหาร ก็คือทีมบัญชีจะเป็นการทำรายงานนะคะ เพื่อนำไปวิเคราะห์ผลประกอบการที่ผ่านมาและวางแผนสู่การทำงานในอนาคต ที่เขาเรียกกันว่าการ forecast ผลประกอบการในอนาคตนั่นเองค่ะ แล้วก็ในส่วนที่สอง ส่วนที่นำส่งกรมสรรพากรก็คือการทำรายงานภาษีทุกประเภท และการนำส่งภาษีทุกประเภทนะคะ ให้ถูกต้องครบถ้วน ส่วนที่สาม ก็คือส่วนที่ต้องนำส่งประกันสังคมได้แก่นะคะ คือส่วนที่ต้องแจ้งรายชื่อพนักงาน ค่าจ้าง ค่าประกันสังคมที่ต้องหัก และอีกทั้งก็จะเป็นในส่วนของการรักษาสิทธิ์ของพนักงานนะคะ ส่วนที่สี่ ก็จะเป็นส่วนที่ต้องนำส่งให้กับกระทรวงพาณิชย์ นั่นคือการแสดงข้อมูลขององค์กรอย่างเช่น ในส่วนของผู้ถือหุ้นมีอะไรบ้าง รายชื่อผู้มีอำนาจประกอบการนะคะ สถานที่ประกอบกิจการ และก็รวมถึงการแสดงผลประกอบการตลอดทั้งปี นั่นก็คือการนำส่งงบการเงินให้กับบริษัทนั่นเองค่ะ
หลังบ้านต้องแน่นใช่ไหมทำธุรกิจเนี่ย
<chuckles> ใช่ค่ะ
แผนกบัญชีนี้เราเรียกว่าแผนกหลังบ้านถ้าหลังบ้านดีไม่รั่วเนี่ยก็แปลว่าธุรกิจต้องแข็งแรงเมื่อกี้ถ้าที่ฟังดูอ่ะอย่างเช่นว่าเอออย่างประกันสังคมเอ๊ะมันมันเป็นหน้าที่ของของบัญชีเหรอหรือมันเป็นของ
ถูกต้องค่ะ
เอช อาร์ ทำไมมันถึงมาอยู่ตรงที่แผนกบัญชีเนาะมันเกี่ยวข้องอะไรกับการบันทึกบัญชีหรือเปล่า
ค่ะ อ่า ในส่วนของประกันสังคม มันก็จะคาบเกี่ยวทั้งในส่วนของ เอช อาร์ แล้วก็ฝ่ายบัญชีนะคะ แต่บัญชีนั้นจะต้องนำส่งภาษีแล้วก็ประกันสังคมที่ต้องเกี่ยวข้องนะคะกับ อ่า เอช อาร์ ก็คือในส่วนของค่าจ้างและก็ค่าประกันสังคม ฝ่ายบัญชีก็ต้องมาบันทึกบัญชีนะคะ
อืม
เพื่อจะ อ่า input ข้อมูลเข้าไปสู่ระบบนะคะ แล้วก็ทำรายงานออกมาเสนอกับผู้บริหารเช่นเดียวกัน ดังนั้น เอช อาร์ กับบัญชีในส่วนของประกันสังคม ก็คือแทบจะไม่สามารถแยกกันได้นะคะ
แยกกันไม่ได้
ใช่ค่ะ ต้องทำงานควบคู่กันไปค่ะ
อืมเพราะว่าในการที่เราจะบันทึกค่าใช้จ่ายของค่าบุคลากรเราเข้าไปได้เนี่ยมันต้องตรงกันใช่ไหมถ้าไม่ตรงกันเขาไม่ให้เอาค่าใช้จ่ายเราเข้าระบบใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้อง ใช่ค่ะ
อันนี้แสดงว่าเมื่อกี้ข้อที่หนึ่งคือเรื่องของใช้ในส่วนของผู้บริหารข้อที่สองเรื่องสรรพากรข้อที่สามทำให้ค่าใช้จ่ายบุคลากรมันตรงข้อที่สี่คือทำให้ค่าใช้เราทำเกี่ยวข้องกับกระทรวงพาณิชย์ด้วยทำให้บริษัทเราจดทะเบียนถูกต้องกรรมการถูกต้องงบการเงินถูกต้องโอ้อันนี้รับภาระหน้าที่ด้านหลังบ้านค่อนข้างเยอะอยากรู้ว่าแล้วแล้วบัญชีอ่ะต้องมีองค์ความรู้อะไรบ้างนะครับในการที่ที่จะให้ผู้บริหารน่ะเอาไปใช้ในการบริหารกิจการ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ แน่นอนค่ะ องค์ความรู้ของบัญชี ก็คือคุณต้องมีความละเอียดนะคะ อ่า นำข้อมูลมาวิเคราะห์ แยกแยะ คำนวณ ประมวลผลนะคะ เพื่อนำไปสู่การสร้างหลักการทำงาน การคำนวณยอดขาย ต้นทุน หรือว่าการสร้างยอดขายเพื่อไปสู่จุดที่สูงกว่าจุดคุ้มทุนนั่นเองนะคะ อีกทั้งองค์ความรู้ทางด้านมาตรฐานบัญชี กฎหมายภาษี เพื่อนำไปสู่การบันทึกบัญชีที่ถูกต้องตามมาตรฐาน ตามกฎหมาย และการวางแผนภาษีเพื่อกิจการเสียภาษีให้ถูกต้อง ครบถ้วน และคุ้มค่ามากที่สุดค่ะ
ฟังดูแล้วเนี่ยแปลว่าคำว่าจุดคุ้มทุนเนี่ยคือเป็นนักธุรกิจทุกคนอ่ะยังไงก็อยากจะได้จุดคุ้มทุนเรียกว่าจริงๆอยากจะได้กำไรมากที่สุดแหละแต่ว่าเป้าหมายแรกอะในการที่จะเริ่มธุรกิจใหม่คือทำยังไงให้มัน
ใช่ ค่ะ
cover จุดคุ้มทุนแต่คุณจะไม่มีทางรู้เลยถ้าคุณไม่ทำบัญชีถูกไหมฮะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
อืมในการที่ผู้บริหารเนี่ยเมื่อทราบผ่านจนถึงจุดคุ้มทุนแล้วก็เลยไปถึงจุดที่มีกำไรแล้วเนี่ยเออมันก็จะมีจุดที่ว่าเออเราไม่อยากจะเสียภาษีบางคนบอกว่าแบบไม่อยากเสียภาษีเลยแต่จริงๆอ่ะเราต้องเสียภาษีเป็นหน้าที่ของการทำธุรกิจหรือแม้กระทั่งบุคคลธรรมดาก็ตามนะครับแต่เราจะทำยังไงให้เราเสียภาษีที่ถูกต้องและไม่เสียภาษีมากเกินไปเคสที่มันเสียภาษีมากเกินไปอ่ะเกิดจากความไม่รู้เกิดจากความไม่ไม่แม่นไม่แม่นเรื่องภาษีอาจจะมีทีมบัญชีที่ไม่ดี
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
อันนี้น้ำหนึ่งลองยกตัวอย่างเหตุการณ์หรืออธิบายให้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงได้ไหมฮะ
คือ อ่า อย่างเคสที่บริษัทที่ต้องเสียภาษีมากกว่าความจำเป็นนะคะ อันหนึ่งก็คือเริ่มจากการวางแผนภาษีที่ไม่ถูกต้อง ดังนั้นการวางแผนภาษีเนี่ย เราจะต้องมีการประมาณการเลยนะคะ รายรับรายจ่ายทั้งหมดนะคะ เพื่อมาวิเคราะห์ว่าเราจะขายยังไงให้ได้กำไรเท่าไร และต้องเสียภาษีเท่าไร และอีกอย่างหนึ่งก็คือเงินที่เราจ่ายออกไปนั้นนะคะ แต่ละส่วนต้องมีบิลกลับมานะคะ ถ้าไม่มีบิล ถือว่าในทางบัญชีถือว่าไม่สามารถรับรู้เป็นค่าใช้จ่ายได้ และอีกอย่างหนึ่งคือมีบิลกลับมาแต่เป็นบิลที่ไม่ถูกต้อง
อืม
หมายถึงว่าไม่มีชื่อผู้ขาย หรือไม่มีที่อยู่ผู้ขาย หรือ หรือเป็นใบกำกับภาษีปลอม ในทางบัญชีก็ไม่สามารถรับรู้เป็นค่าใช้จ่ายได้ เมื่อวิเคราะห์ออกมาแล้ว รายได้เยอะแต่ต้นทุนน้อยหรือค่าใช้จ่ายน้อย เพราะว่าบิลมันไม่ครบถ้วน ก็ทำให้กำไรเยอะ พอกำไรเยอะก็เลยเสียภาษีเยอะ จึงเป็นประเด็นที่ว่าบริษัทหลาย ๆ บริษัทถึงเสียภาษีเยอะกว่าที่ควร ในส่วนที่ภาษีที่ ที่เราไม่ควรที่ต้องจ่าย อย่างเช่น ค่าปรับ เมื่อมีการวางแผนภาษีผิด ข้อมูลการบันทึกบัญชีผิดพลาด ส่งผลทำให้การยื่นภาษีไม่ตรงตามระยะเวลา หรือยื่นภาษีไม่ครบถ้วน เลยต้องมายื่นเพิ่มเติม จึงทำให้บริษัทเสียค่าปรับ ซึ่งค่าปรับต้องบอกเลยว่าค่อนข้างแพงมากค่ะ แต่ละบริษัทควรจะมี Back Office หรือว่าทีมบัญชีที่แข็งแกร่งนะคะ เพื่อให้วางแผนบัญ วางแผนภาษีให้ถูกต้องให้ครบถ้วนนะคะ แล้วก็นำส่งภาษีให้ถูกต้องครบถ้วนเช่นเดียวกันค่ะ
แสดงว่าถ้าทางบัญชีเขาบอกว่าใบนี้ใช้ไม่ได้เนี่ยต้องไปแก้กันจริงๆเนาะเพราะว่ากำไรขาดทุนกันอยู่ที่ตรงนี้เลย
ต้องใช้
ฟังดูจากคุณน้ำหนึ่งเนี่ยผมยกตัวอย่างง่ายๆ สมมติว่าเรามีรายได้หนึ่งร้อยบาทนะครับ
ค่ะ
แล้วเรามีค่าใช้จ่ายอยู่เก้าสิบบาท แปลว่าเรากำไรแค่สิบบาท
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเรากำไรสิบบาทเสียภาษี
ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะเราควรจะเสียภาษีแค่สองบาท
ถูกต้องค่ะ
แต่ปรากฏว่าค่าใช้จ่ายเก้าสิบบาทอ่ะเป็นบิลผีบิลเถื่อนบิลใช้ไม่ได้ข้อมูลในใบใบเสร็จไม่ครบไอ้เก้าสิบบาทเราใช้ไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
กลายเป็นว่าเราเลยต้องกำไรร้อยบาท
เสียภาใช่ค่ะเสียภาษี
เราเลยต้องกลายเป็นกำไรร้อยบาท เลยเสียภาษียี่สิบ กลายเป็นว่าจากที่กำไรแค่กำไรจริงแค่สิบบาท
ใช่ค่ะ
แต่เสียภาษียี่สิบบาท ขาดทุนทันที
ใช่ค่ะ
อันเนี้ยคือสิ่งที่เกิดขึ้น
จากแทนที่จะเสีย สองบาทกลายเป็นเสีย ยี่สิบ <chuckles> เลยเยอะเลย
ใช่
ค่ะ
เสียสองเป็นยี่สิบ แถมกำไรจริงๆแค่สิบ ขาดทุนไปมหาศาล โอ้โห
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดว่าคุณไม่รู้บัญชีและทำบัญชีไม่เป็น มันก็จะมีผลกลายเป็นว่าอ่าสรรพากรเนี่ยจะเน้นเรื่องของการปรับปรับค่อนข้างหนักจากการที่คุณทำผิด
ค่ะ
ฉะนั้นคุณเลยต้องแม่นนะครับ
ค่ะ
ผู้บริหารหรือเป็นเจ้าของธุรกิจเราสามารถจะเชื่อข้อมูลจากแผนกบัญชีได้จริงๆหรอ เพราะบางคนอ่ะไม่ได้จ้าอ่าไม่ได้ทำบัญชี in-house จ้างสำนักงานบัญชีข้างนอก หรือมีทีมบัญชีก็อาจจะไม่ค่อยได้คุยกัน ไม่ได้รู้มันต้องความเชื่อใจเหล่านี้มันเกิดจากอะไรและทำยังไงมันถึงจะถึงจะทำให้เรามั่นใจได้ว่าสิ่งที่เราบันทึกมันถูกต้องนะครับ
จริง ๆ แล้วข้อมูลจากฝ่ายบัญชีนะคะ มัน มัน มันต้องถูกต้องครบถ้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องเนื่องจากกระบวนการทำงานของฝ่ายบัญชี เราต้องมีแยก แยกสัดส่วนของการทำงานเลยนะคะ หนึ่ง ต้องมีผู้จัดทำ ผู้ตรวจสอบ ผู้อนุมัติ เพื่อที่ว่าจะเป็นทีมงานที่เช็กความถูกต้อง เช็กแล้วเช็กอีกนะคะ
อืม
เพื่อให้ความถูกต้องมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริง ๆ นะคะ แล้วก็อีกทั้งยังต้องมีการ cross check ข้อมูลกับ Bank Statement นะคะ ที่มีการรับเงินหรือจ่ายเงินออกไปทั้งหมด เพื่อเป็นการยืนยันนะคะว่าตัวเลข อ่า ที่ input ข้อมูลเข้าไปในระบบนั้นถูกต้อง ตรง ตรง ตรงกับ Statement นะคะ อีกทั้งต้อง cross check กับในส่วนของรายงานภาษีที่เรายื่นภาษีด้วย หรือว่าที่เราหักภาษีลูกค้าด้วย ส่วนเทคนิคในการกระทบตัวเลขนั้น อยากให้เรารู้ว่าเราบันทึกถูกหรือผิด เราจะต้องมีการทำงาน จัดทำรายงานนะคะ สรุปออกมานะคะ เป็นภาพรวมเพื่อเห็นตัวเลขรวมทั้งหมด และมาคำนวณนะคะ โดยใช้สูตรคำนวณอัตโนมัตินะคะ เพื่อให้เรา ช ให้ เพื่อให้เรารู้ว่าข้อมูลที่เรา input เข้าไปแต่ละรายการนั้น ตรงกับข้อมูลรวมที่มีอยู่จริงนะคะ ดังนั้นเมื่อมีการ cross check ระหว่าง สอง รายการนี้แล้ว เมื่อไม่เกิดผล diff นั่นคือเป็นการ cross check ข้อมูลค่อนข้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ
เพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นอันที่เป็นอันที่ตกม้าตายกันมาก
<chuckles>
เพราะว่าการที่เราอะเราทำบัญชีแล้วก็รู้สึกว่าโอ้มีบัญชีหลายเล่มมาก
ค่ะ
หรือ
ค่ะ
มีการทำเอ่อเอา bank statement มา confirm ตัวเลข ซึ่งที่ผ่านมา bank statement เราต้องถือว่ามันเป็นข้อมูลที่เราเชื่อได้ เพราะว่าบางทีอ่ะไอ้รายจ่ายจริงๆใบเสร็จต่างๆอ่ะมันก็ไม่สู้ยอดเงินที่เข้าออกในแบงก์ของเราถูกไหมคราวนี้พอเวลาที่ยอดเงินเข้าออกเราเชื่อได้
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
เราเลยต้องเอามันเอาตัวเลขของแบงก์เนี่ยมากระทบกับทางบัญชี เราจะได้มั่นใจว่าตัวเลขที่บัญชีเขาลงมาเนี่ยถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่
ค่ะ
ที่ผ่านมาเราก็อาจจะเจอแบบ เอส เอ็ม อี เนาะแบบกระเป๋าซ้ายกระเป๋าขวา
ค่ะ
owner เอาเงินมาปนกับบริษัท เอาเงินบริษัทยืมไปใช้ก่อนไอ้ความไม่มีวินัยอย่างเนี้ยมันจะทำให้ทีมบัญชีปวดหัวมาก
ค่ะ
เพราะว่าทีมบัญชีจะไม่รู้เลยว่าไอ้รายการที่เงินหายไปเงินเข้าเงินออกเนี่ยอันไหนคือจริง อันไหนไม่จริง พอสุดท้ายแล้วทำบัญชีไม่ได้
ถูกค่ะ
พอทำบัญชีไม่ได้ ทางบัญชีก็ช่างมันในเมื่อในเมื่อตัวธุรกิจเองก็ไม่ได้มีวินัย ฉันจะมีวินัยทำไม ฉันจะมีวินัยในการทำบัญชีทำไม
ค่ะ
ฉันก็ไม่ต้องมี พอไม่ต้องมีคราวนี้ลงเหวเลย เพราะว่าทีมบัญชีก็ไม่อยากจะทำให้ตรง ทีนี้เราก็เลยต้องทำให้
ถูก
bank statement ของเราแยกจากส่วนตัวให้ได้ แล้วก็เอา bank statement เป็นข้อมูลที่เชื่อถือได้มากที่สุด
ถูกค่ะ
อันนี้เป็นคำถามนี้เป็นอะไรที่ทำให้เราเชื่อได้มากที่สุดเนี่ย
ใช่
เราก็จะทำให้เกิดความสบายใจในการทำงานมากขึ้นนะครับ ถ้าเราอยากจะได้ข้อมูลของแผนกบัญชี เพื่อใช้ในการบริหารเพื่อนำพาบริษัทให้ออกจากวิกฤตทำอย่างไง
เหตุการณ์หลาย ๆ เหตุการณ์นะคะ ด้วย ด้วย ด้วยภาวะเศรษฐกิจ หรือว่าโลกที่เปลี่ยนไปนะคะ เราก็สังเกตได้ว่า พอโลกเปลี่ยนไปหลาย ๆ ธุรกิจก็มีรายได้ มีกำไร แต่ทำไมถึงเจ๊ง ผลประกอบการเหมือนจะดี ทำไมถึงเจ๊ง ก็เพราะว่า ไม่มีการ forecast หรือเขาเรียกว่าไม่มีการบริหารจัดการ หรือว่าประมาณการรายได้ค่าใช้จ่ายในอนาคต ถ้าอยากจะให้บริษัทผ่านพ้นวิกฤตในส่วนนี้ได้ ต้องมีการนำข้อมูลที่ถูกต้องนะคะ นำมาวิเคราะห์ร่วมกับทีมบริหารนะคะ จัดทำ forecast หรือว่า budget อ่า budgeting นะคะ report ว่าอนาคตเราอยากทำรายได้เท่าไร ค่าใช้จ่ายมีเท่าไร ต้องสร้างยอดขายเท่าไรถึงจะคุ้มทุน แล้วก็ค่าใช้จ่ายส่วนไหนที่พอลดได้บ้างเราก็จะลด แล้วก็ประมวลผลให้กิจการมีกำไร แล้วก็คืนเร็ว คืนทุนเร็วที่สุด ทั้งนี้ทั้งนั้นจะต้องสะท้อนกับความเป็นจริงมากที่สุดนะคะ ไม่ใช่ภาพที่วาดฝันแต่ทำจริงไม่ได้ ดังนั้น อ่า การทำ forecast ก็ต้องให้กับ สะท้อนกับความเป็นจริงมากที่สุดค่ะ
เราจะต้องบอก forecast และทำ budgeting เพื่อจะได้รู้ว่าต้องทำยอดขายเพิ่มเท่าไหร่ และก็เพื่อจะลดค่าใช้จ่ายได้เท่าไหร่อ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ในเมื่อเราเราจุดประสงค์เพื่อกำไรอยู่แล้ว เรามีการวางแผนเรื่องเพิ่มยอดขายลดค่าใช้จ่ายได้
ค่ะ
เพื่อที่จะทำให้ทีมบริหารรู้ว่าตัวเองต้องทำอะไรต่อในแต่ละปีโอ้
ค่ะ
ซึ่งที่แต่ที่ผ่านมาอันนี้อาจจะขอแทรกนิดนึงน้ำหนึ่งลองแชร์นะฮะเพราะว่าปกติปกติทีมบัญชีมักจะไม่ได้ทำเรื่องพวกนี้ถูกไหมฮะ
<chuckles> อ่า ส่วนน้อยค่ะ ส่วนน้อยต้องบอกว่า
หลายบริษัท
ใช่ ส่วนน้อยบริษัทแทบจะไม่ได้ทำ ถ้าเป็นธุรกิจ เอส เอ็ม อี เล็ก ๆ ส่วนใหญ่จะไม่ได้ทำ ก็จะเป็นในส่วนของฝั่งผู้บริหารที่จะนั่ง อ่า ประมาณเอง ประมาณการเอง อะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
แสดงว่าอันนี้อันนี้คือเป็นจุดที่แตกต่างกันเลยไหมฮะว่าทำให้บริษัทที่มีศักยภาพกับบริษัทที่ไม่ได้วางแผนกันเนี่ยมันต่างกันก็ตรงที่ทีมบัญชีทำเรื่องนี้หรือไม่ทำเรื่องนี้เลยหรือเปล่า
อ่า ที่จริงมีผลนะคะ ร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านบางร้านที่อยู่ในห้างที่ทำ ที่จดทะเบียนเป็นรูปแบบบริษัท ทำไมเขาถึงเติบโต เติบโต เติบโต แต่ถ้าเทียบกับร้านก๋วยเตี๋ยวที่อยู่ข้างทาง ทำไมยังขายทุกวันเหมือนเดิมทุกวัน กำไรเท่าเดิมทุกวัน แต่ทำไม อ่า อีกร้านหนึ่งที่ทำในรูปแบบบริษัท ทำไมถึงเติบโตขึ้นเรื่อย ๆ รวยขึ้นเรื่อย ๆ เนื่องจากว่า
ทั้งทั้งที่แพงด้วย
ใช่ ทั้งที่แพงด้วย <chuckles> แล้วต้นทุนเขาก็แพงนะ เพราะว่าค่าเช่าที่เขาค่อนข้างแพงมาก ดังนั้นแล้วอะค่ะ สังเกตได้เลยว่า อ่า ร้านก๋วยเตี๋ยวที่แพง ๆ ที่อยู่ในห้างที่เป็นรูปแบบบริษัท เขามีการวิเคราะห์ต้นทุนว่า มาว่าก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งต้นทุนเท่าไร และเขาขายเท่าไรถึงจะคุ้มทุน ถ้าเขาขายในห้างเขาต้องขายราคาเท่าไรเพื่อจะคุ้มค่าเช่า เนี่ยค่ะ แล้วก็ทำ forecast ไปเรื่อย ๆ ว่าในปีถัดไป อ่า เขาจะเพิ่มยอดขายเป็น ร้อยล้าน พันล้าน แล้วเขาต้องทำกี่ชาม แล้วต้องเพิ่มคนเท่าไร นี่แหละคือเป็นสาเหตุที่ว่าความแตกต่างระหว่างการทำบัญชีที่เป็นบัญชีบริหารกับการทำบัญชีที่เป็นบัญชีส่งสรรพากรเฉย ๆ ถ้าเราอยากเติบโต เราต้องทำบัญชีทั้ง สอง รูปแบบ คือบัญชีสำ ส่งสรรพากรกับบัญชีบริหารด้วยค่ะ
ภาษีที่หนักที่สุดและยากที่สุดอันหนึ่งก็คือภาษีหักหน้าที่จ่ายที่ธุรกิจบริการมักจะโดนปวดหัวมากและบางบริษัทก็ขาดทุนเงินตรงนี้แหละ
ค่ะ หลักการก็คล้าย ๆ กับการ อ่า ทำบัญชีนะคะ การทำภาษีก็เหมือนกัน ก็คือการคำนวณภาษีเนี่ยก็มีหลาย หลาย หลายอัตราทั้ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วแต่ อ่า ประเภทของรายจ่าย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็อย่างเช่น ค่าขนส่ง ค่าเบี้ยประกัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สองเปอร์เซ็นต์ ก็อย่างเช่น ค่าโฆษณาค่ะ สามเปอร์เซ็นต์ อาจจะเป็นค่าจ้าง ค่าบริการ ห้าเปอร์เซ็นต์ จะเป็นค่าเช่า สมมุติโดยประมาณนี้นะคะ ผู้ทำบัญชีทางด้านภาษีเนี่ย ต้องบอกเลยว่าต้องมีความรู้ความสามารถด้านนี้แบบโดยเฉพาะเลย เพราะว่าถ้าไม่มีความรู้ความสามารถทางด้านเนี้ย บอกเลยว่าปัญหาและความผิดพลาดค่อนข้างเยอะมาก ดังนั้นเพื่อป้องกันความผิดพลาดทุกครั้งที่มีการบันทึกบัญชีและภาษีก็ต้องมีผู้ตรวจสอบทุกครั้ง ถึงเวลาที่ต้องยื่นภาษีและทีมบัญชีเนี่ยก็ต้องรวบรวมข้อมูลทั้งรายงานภาษีแล้วก็รายงานที่บันทึกบัญชีเอามา cross check ให้ตรงกัน แล้วก็ชำระให้ทันตามกำหนดเวลา ถ้าไม่ทันตามกำหนดเวลาค่าปรับค่อนข้างเยอะค่ะ อย่างเช่นภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ ถ้ากรณีเรายื่นล่าช้า เราโดนค่าปรับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากค่า จากภาษีไม่พอเสียสองเท่า ก็คือกลายเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กรณีที่เรายื่นไม่ทันภายใน ภายในเดือนหรือภายในกำหนด
น้ำตาเลยน้ำตาไหลเลย
น้ำตาเล็ดแน่นอนค่ะ สมมุติว่าโดนภาษี แสนหนึ่ง เสียไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ สี่หมื่น แล้ว แบบใจหายแวบเลย <chuckles> ดังนั้นแล้วควรจะยื่นภาษีให้ตรงให้ถูกต้องนะคะ ค่ะ
คนที่จ่ายให้เราซึ่งก็เป็นรายได้ของบริษัทเขาจะเป็นคนทำหน้าที่หักในจ่ายให้เราถูกไหมฮะซึ่ง
ใช่ค่ะ
ในมุมเนี้ยเราจะขาดทุนจากการที่เราไม่ได้ใบเอกสารตัวหนึ่งเขาเรียกว่าอะไรนะครับ
อ่า เขาเรียกว่า ห้าสิบ ทวินะคะ หรือว่าใบ Withholding Tax
ซึ่งเดี๋ยวนี้ซับซ้อนขึ้นไปอีกมีทั้งแบบกระดาษและแบบดิจิตอลอีก
ใช่ค่ะ มีทั้งแบบ e-Withholding Tax แล้วก็ Withholding Tax แบบเป็น paper นะคะ
ไอ้ไอ้ตรงเนี้ยถ้าเราได้มาไม่ครบนี่เกิดอะไรขึ้นบ้างนะฮะ
ต้องบอกว่า Withholding Tax หรือว่า ห้าสิบ ทวิที่เราได้รับอะค่ะ เราเป็นผู้ขาย ผู้จ่ายก็จะเป็นคนหักเงินเราไว้ สมมุตินะคะ สามเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย เขาหักเงินเราไว้ สามเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเงินที่เขาหักเราไว้ สามเปอร์เซ็นต์ เราต้องได้ ได้ใบ อ่า ห้าสิบ ทวิ หรือ Withholding Tax มาให้เราด้วย เพื่อที่ว่าตอนสิ้นปีแล้ว พอเราคำนวณภาษีปุ๊บ ๆ ๆ สมมุติว่าเราเสียสัก หนึ่งแสน บาท แต่เรามีใบ Withholding Tax ที่ ที่เราระบุว่าเราได้เสียภาษีไปก่อนแล้ว เพราะเขาหักเราไปไว้แล้ว ใช่ไหมคะ เราก็จะได้มาหักจากมูลค่าที่เราเสียภาษีออกไป แต่ถ้าเราไม่มีใบ Withholding Tax มันก็เหมือนกับว่าภาษีที่เราแสนหนึ่งที่เราจะเสีย เราก็เสียเต็ม ๆ เราไม่ได้เอาใบ Withholding Tax มาหักลดออกไปเลย เนี่ยคือข้อเสียนะคะ ดังนั้นแต่ละบริษัทคือแม้ว่าผู้จ่ายเขาหักเงินเราไว้ เราก็ต้องตามใบ ห้าสิบ ทวิกลับมาให้เราด้วย เพื่อยืนยันว่า
เหมือนเป็นเงินเลย
เป็นตัวที่เราเสียภาษีอา
ใบนั้นอะเทียบเท่ากับเงินเหมือนตั๋วเงิน
ใช่ค่ะ
ที่เราต้องเอาไปใช้ตอนสิ้นปีเรื่องบัญชีไม่ใช่เป็นเรื่องแค่นิติบุคคลถ้าคุณเป็นนักธุรกิจที่ทำเป็นในนามบุคคลก็ต้องใส่ใจเรื่องนี้
แม้กระทั่งพนักงานเงินเดือนที่โดนบริษัทหัก ที่โดนบริษัทหักภาษีในแต่ละเดือน พอสิ้นปีเขาก็จะให้ใบ ห้าสิบ ทวิเช่นเดียวกัน ถ้าเราทำหาย เราไปยื่นภาษี เรา ก็ขอคืนไม่ได้นะคะ อันนี้ก็ต้องฝากไว้กับในส่วนของบุคคลธรรมดาเช่นเดียวกัน ก็ต้องเก็บไว้ค่ะ ถือเสมือนเป็นเงิน ตั๋วเงินที่เราเคยจ่ายไปแล้ว ค่ะ
บางธุรกิจก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ บางธุรกิจอาจจะมากถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ ก็คือค่าโฆษณา
ค่ะ
ซึ่งในยุคธุรกิจที่ผ่านมาหลายต่อหลายธุรกิจ ไม่ว่าจะขายของออนไลน์
ค่ะ
หรือธุรกิจ corporate ใหญ่โต ก็ล้วนแล้วแต่ยิงโฆษณาผ่าน Google Facebook TikTok
ค่ะ
ต่างๆ ไอ้งบค่าโฆษณาแต่ละปีที่เราจ่ายไปเป็นหลักแสนหลักล้านเนี่ย ถ้าเอามาเป็นค่าใช้จ่ายไม่ได้ก็สร้างปัญหาอีก เพราะว่ามันเท่ากับว่าเราจะขาดทุนจากการที่เราใช้ค่าใช้จ่ายเป็นเหล่านั้นไม่ได้ในองค์กร
ถูกค่ะ
ไอ้ค่าใช้จ่ายตรงเนี้ยมันมีทางออกยังไงบ้าง แล้วทางบริษัท Sellsuki ช่วยอะไรกับ เอส เอ็ม อี ได้บ้าง ช่วยธุรกิจต่างๆยังไงได้บ้าง
อย่างธุรกิจออนไลน์ที่เป็นพวกค่าโฆษณา Google Facebook TikTok อ่า มันจะเป็นงานบริการของต่างประเทศ อ่า ค่าใช้จ่ายเนี้ย ถ้าเราเป็นนิติบุคคลนะคะ เมื่อเราจ่ายค่าบริการให้ต่างประเทศแล้ว ภาษี เดี๋ยวขออนุญาตเพิ่มเติมภาษีที่เกี่ยวข้องที่เพิ่มเติมก็คือ ภพสามหก ภพสามหก ก็คือเป็นภาษีที่เรา อ่า ที่คำนวณจากการจ่ายเงินให้กับต่างประเทศ โดยการคูณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วยอด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี้ยเอาไปเสียภาษีให้กับกรมสรรพากร ถ้าเราไม่เสียในส่วนของภาษีต่างประเทศ ภพสามหก เนี้ย สรรพากรก็จะมองว่าค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นที่คุณจ่ายให้ต่างประเทศเนี้ย ถือเป็นค่าใช้จ่ายต้องห้ามนะคะ ดังนั้นแล้วทาง Sellsuki เรามีบริการแบบว่าเราเป็นเอเจนซี่เนาะ ต้องบอกว่าเป็นเอเจนซี่กับทาง Google Facebook TikTok หรือ Twitter อะค่ะ ทางลูกค้าสามารถมาซื้อบริการกับเรา เราสามารถเปิดบิลที่ถูกต้องให้กับทางลูกค้า และลูกค้าก็สามารถเอาบิลเนี้ยไปเบิกกับทางบัญชี หรือเป็นค่าจ่ายบริษัทได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทันทีค่ะ ใช่ค่ะ
โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องยื่นภพสามหกเอง
ถูกต้องค่ะ ไม่ต้องยื่น
ถูกไหมฮะ
ภพสามหก ด้วย เพราะว่ามองว่าจ่ายให้กับประเทศไทย ไม่ได้จ่ายให้กับต่างประเทศนะคะ
แต่ว่าไปตั้งค่าใน Facebook Google แล้วปรากฏว่า เฮ้ย ทำไมใบเสร็จท้ายบิลของ Facebook Google มันก็บวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนี่
ค่ะ
อย่างนั้นเอาไปใช้เป็นค่าใช้จ่ายไม่ได้หรอ
แวต ที่จาก Facebook Google ถ้าสมมุติว่าบิลเป็นบิลที่ไม่ถูกต้องนะคะ คือแบบว่าไม่ ไม่มีบิล อ่า ไม่มีชื่อผู้รับ ผู้ขาย ผู้ซื้อ ก็ไม่สามารถเป็นบิลค่าใช้จ่ายที่ถูกต้องได้นะคะ ถ้าซื้อในนาม Sellsuki <chuckles> ก็เหมือนเดิม เราก็สามารถออกบิลไปตามชื่อบริษัท หรือชื่อลูกค้าได้ถูกต้อง ก็ถึงจะไปเคลมได้ต้องค่ะ
ถูกการใช้บริการเอเจนซี่อย่าง Sellsuki จะช่วยตอบโจทย์เรื่องค่าใช้จ่ายและทำให้คุณเสียภาษีในสิ่งที่คุณต้องเสียไม่จำเป็นต้องเสียภาษีมากเกินไปให้ครับ
ค่ะ
แล้วทำไมหลายๆบริษัทนะครับ ผมเคยเห็นว่ามีมีกำไรตั้งเยอะแยะ แต่ทำไมยังมีโอกาสที่จะเจ๊งหรือปิดกิจการ ทั้งๆที่เหมือนก็เรียกว่าเขาก็ดูเหมือนกับดูร่ำรวยเนาะ มันเกิดจากอะไรได้บ้างนะครับ
ค่ะ <chuckles> อ่า ในส่วนของบริษัทที่ดูแล้วกิจการค่อนข้างร่ำรวยนะคะ แต่ว่าทำไมถึงปิดตัวได้ หรือว่ากิจการเจ๊งได้ ก็สะท้อนย้อนกลับไป ก็คือเรื่องการวางแผนภาษีอะค่ะ ถ้าเราไม่มีการวางแผนภาษี หรือมีบิลค่าใช้จ่ายที่ไม่ถูกต้อง มีค่าใช้จ่ายที่เป็นรายจ่ายที่ไม่จำเป็น หรือเป็นค่า เป็นค่าปรับต่าง ๆ ก็ถือว่าเป็นรายจ่ายที่ ที่ ที่ไม่ควรจะจ่ายที่เกิดขึ้น แต่ไม่มีบิล support หรือเป็นค่าใช้จ่ายที่ไม่สามารถรับรู้เป็นรายจ่ายได้ ก็ทำให้กิจการมีกำไรเยอะ ในทางบัญชีนะมีกำไรเยอะ ก็เลยต้องเสียภาษีเยอะ พอเสียภาษีเยอะก็ทำให้กิจการหลาย ๆ กิจการขาดสภาพคล่องนะคะ ก็อาจจะปิดตัวลงได้ ยังไงก็ฝากเรื่องนี้ไว้กับทางผู้ประกอบการด้วยนะคะว่า สุดท้ายแล้วฝ่ายบัญชีหรือว่าฝ่าย Back Office หลังบ้านเป็นฝ่ายที่สำคัญที่สุดในองค์กรนะคะ
ในการทำธุรกิจมันต้องมีซอฟต์แวร์เข้ามาเกี่ยวข้อง ซอฟต์แวร์ที่ช่วยคุณด้านการเก็บข้อมูล ด้านการขายต่างๆ เพื่อที่จะช่วยทำให้การบัญชีของคุณดีขึ้น ละเอียดขึ้นตรวจง่ายขึ้นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ คืออย่าง อย่างสมัยก่อนเราจะทำบัญชีโดยการลง
อืม
book นะคะ หมายถึงเมื่อหลาย หลายสิบปีที่ แล้ว เราจะเป็นการลงในสมุดบัญชีอย่างเดียว
อืม
แต่ทุกวันนี้ด้วยความที่ว่าโลกเปลี่ยนไป
อืม
ทุกอย่างทันสมัยมากขึ้น การเก็บข้อมูลก็จะเป็นดิจิทัลมากขึ้น โปรแกรมบัญชีก็จะเป็นส่วนที่ช่วยทำให้การทำงาน เขาเรียกว่าจัดการเป็นระเบียบมากขึ้น และก็สามารถนำข้อมูลเอาไปทำต่อได้หลาย ๆ เรื่องได้มากขึ้น ได้เร็วขึ้น
ก็สุดท้ายนี้นะครับอ่าเป็นธรรมเนียมของรายการโตซุกี้เราจะขอสามคำจาก speaker ของเรานะครับ ทิ้งท้ายให้กับท่านผู้ฟังนะครับ
สาม คำนะคะ สุดจริง ๆ ค่ะ
สุดจริงๆนะครับ สุดยอดใช่ไหมฮะ
สุดยอด สุดยอด
โอเค
สุดยอด ย่อมาจากสุดยอดจริง ๆ
โอเค ก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้ฟังนะครับ แล้วก็แฟนคลับของรายการเรานะครับ ที่ติดตามกันมาอย่างต่อเนื่อง วันนี้ก็เป็น อี พี ที่ สิบห้า นะครับ เอ่อ ก็ความรู้ดีๆที่มีให้แก่กันนะครับ เพื่อที่จะทำให้นำพาธุรกิจของไทยเติบโตอย่างยั่งยืนนะครับ Sellsuki เคยขอเป็นส่วนหนึ่งในการที่นำพาและช่วยเหลือทุกธุรกิจนะครับ ในทุกๆด้าน สุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ และ Subscribe เพื่อติดตามเนื้อหาดีๆเหล่านี้ต่อไปนะครับ วันนี้ขอขอบคุณคุณน้ำหนึ่ง และวันนี้เราก็ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเอาใหม่นะคะ ขอโทษค่ะ <chuckles> เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเรียบเรียงคำพูดแป๊บหนึ่งค่ะ พูดผิดพูดถูก <laughs> โอ้โฮ พูดผิดพูดถูกเยอะมากเลย